กูบอกไว้ก่อนเลยนะมึงแก่ตัวไปไม่มีเงินเก็บกูไม่เลี้ยงมึงนะ
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวป้าจะทำงานเก็บเงินแล้วเลี้ยงม้าก็ได้
ทุย ก่อนที่มึงจะเลี้ยงกูมึงจ่ายค่าข้าวต้มให้กูให้ได้ก่อนเถอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT เอาละครับเรื่องราวของเป็นต่อก็มาจนถึงจะปลายปีแล้วนะในปี 2022 นี้น่าจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับทิศทางของซิทคอมอยู่บ้างนะครับในด้านของบทแล้วก็เนื้อเรื่องเนาะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอนาคตของเจมินกับพี่ยมครับทำไมเราเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันสาเหตุเพราะว่าดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอนาคตของทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไงจะอยู่ด้วยกันหรือจะแยกทางกันอยู่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดนะถูกไม่ถูกยังไงก็อย่าด่าอย่าว่ากันแล้วกันนะครับผมบางทีอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็นั่นแหละครับจะทำให้ทุกคนถูกใจเราไปซะทั้งหมดเป็นไปได้ยากครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
น่ารักแบบนี้ไม่ให้รักได้ยังไงอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย เจ๊ไปเลิกกับผัวแล้วมาเป็นแฟนน้องโดดีกว่า
คู่รักคู่ชั่วในตำนานนะครับสักกรินรี่เรียกว่ารักกันมายาวนานตั้งแต่นู่นสมัยเป็นต่อช่อง3นู่นนะฮะน่าจะมีอย่างน้อย10ปีแล้วนะอย่างน้อยที่พูดถึงนี่คืออย่างน้อยนะฮะต้องมีอย่างน้อยเป็น10ปีแล้วแหละที่รักกันมานะครับแล้วก็เรียกว่ารักๆเลิกๆไอ้ว่าเลิกเนี่ยไม่เลิกกันบ่อยหรอกครับแต่ว่าทำท่าจะเลิกอยู่เรื่อยแต่ก็มีการเลิกกันจนแบบพี่ยมไม่ได้อยู่กับเจมิ้นเลยนะคือต้องกลับไปอยู่ประหยัดแมนชั่นเลยก็เคยมีนะครับทีนี้เนี่ยมันถึงปลายปีของปี 2022 แล้วเราจะมาลองเดาๆดูเล่นๆนะฮะจากองค์ประกอบต่างๆว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะอยู่ด้วยกันนานมากน้อยขนาดไหนว่าไปจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่เนี่ยมันเกิดจากความพลาดพลั้งนะเมาก่อนแล้วแบบสุดท้ายไปได้กันพอได้กันเสร็จปุ๊บก็เกิดการเริ่มหึงหวงกันไปหึงหวงกันมาจนได้เปิดเผยความรักที่แท้จริงแล้วก็มาบาบาโอบาบากันอีกรอบฮะแล้วก็คบกันมาก็พี่ยมก็ไม่เปลี่ยนนิสัยนะอย่าว่าแต่พี่ยมเลยเจมินก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยครับยังคงทะลึ่งตึงตังเจ้าชู้แล้วก็ขี้เล่นมีความชั่วปนอยู่ด้วยนะก็ทำให้เกิดการเลิกกันบ้างอะไรกันบ้างทีนี้เราจะมาดูว่าปัจจัยของการที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันต่อไป หรือสุดท้ายต้องเลิกกันมีปัจจัยอะไรบ้างอย่างแรกเลยเราไปดูเรื่องของการอยู่ด้วยกันนะฮะถ้าทั้งคู่นี้จะอยู่ด้วยกันได้แบบตลอดไปคือข้อแรกเลยคือศีลเสมอกันครับชั่วก็ชั่วพอกันมีแผนมากพอกันเห็นแก่ตัวพอกัน <laughs> แล้วก็เจ้าชู้พอกันเรียกว่าศีลเสมอกันต่างคนก็คงจะต่างเข้าใจกันไหมว่ามันก็ หรือว่าโลกธรรมอะไรอย่างงี้เอาธรรมะเข้าข่มไปเลยชั่วพอกันก็อยู่ด้วยกันนี่แน่คงไม่มีใครเอาเราหรอกอย่าไปเลิกกันเลยอยู่ด้วยกันเลยดีกว่า ไม่แน่นะฮะเรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นหลักก็ได้ที่ทำให้ทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าไปถ้าไปคบกับใครก็คงไม่มีใครทนทั้งสองคนนี้ได้หรอกสุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกันครับผมต่อมาฮะเจมินเนี่ยรักพี่ยมมากแล้วว่าไปพี่ยมก็รักเจมินมากนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามทั้งคู่สุดท้ายก็กลับมารักกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์นะที่สุดแล้วความรักของทั้งคู่เนี่ยอาจประคองให้ทั้งคู่อยู่ได้ยาวนานตลอดไปไม่เลิกกันครับผมปัจจัยถัดมาคือทั้งคู่ก็อายุเยอะแล้วนะครับถ้าเอาในเรื่องนะก็น่าจะ40แล้วแหละทีนี้ในเรื่องคือ40ต้นทีนี้ด้วยวัยที่เยอะแล้วจะไปเริ่มต้นใหม่จะไปมีแฟนใหม่จะไปมีสามีภรรยาใหม่ก็น่าจะยากฮะกฎเกณฑ์ของเวลาอาจจะบังคับให้ทั้งคู่เนี่ยสุดท้ายก็คงต้องอยู่ด้วยกันไปนั่นแหละตู้ๆกันไป สุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อไปเพราะถ้าไปเริ่มต้นใหม่โอ้โหยาวครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครจริงใจด้วยหรือเปล่าไอการเริ่มต้นใหม่อาจจะทำให้ทั้งคู่ไปต่อไม่ได้สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่เหมือนเดิม ไม่แน่นะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผมและปัจจัยสุดท้ายครับทุกอย่างเป็นเจมินเป็นคนตัดสินใจครับและเจมินเป็นคนตัดสินใจถึงแม้จะดูเด็ดขาดก็ตามแต่สุดท้ายเธอก็ใจอ่อนอยู่ดีแหละฮะและจากปัจจัยข้างบนทั้งหมดนะสุดท้ายคือเจมินเป็นคนตัดสินใจเนี่ยแน่นอนครับผมว่ายังไงยังไงต่อให้ใจแข็งยังไงสุดท้ายก็ทิ้งพี่ยมไม่ได้ดูสิเลิกกันไปรอบหนึ่งสุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันดีกันถามว่ายังเจ้าชู้อยู่เหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมฮะไปเที่ยวหมอนวดไปจีบผู้หญิงเหมือนเดิมปกติฮะเงินก็ไม่ให้ใช้เนาะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นข้อที่เจมินอย่างน้อยก็มีเงินใช้ก็ยังดีนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของปัจจัยของการที่สักกรินและก็สักกริลี่ได้อยู่ด้วยกันฮะต่อไปมาดูปัจจัยที่อาจจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกกันอยู่นะฮะข้อแรกเลยคือเจมินทนพี่ยมไม่ได้ฮะคือการที่พี่ยมต้องทนเจมินเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เจมินเนี่ยทนพี่ยมไม่ได้เพราะพี่ยมเลเวลแห่งความชั่วและความเจ้าชู้เนี่ยมันมากกว่าเจมินเยอะนะ เจมินอาจจะถึงจุดที่ทนไม่ได้แล้วก็เลิกไปเลย ก็ไม่อยู่อีกแล้วซึ่งมีปัจจัยที่2เนี่ยมาส่งเสริมด้วยนะนั่นก็คือปัจจัยแห่งการที่พี่ยมเนี่ยมีน้องขุนเป็นลูกนะฮะที่ได้กับน้องปูแล้วสุดท้ายน้องปูก็ท้องแล้วสุดท้ายก็เป็นน้องขุนเป็นลูกจริงๆ ซึ่งถึงแม้ไม่มีการตรวจ DNA ก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นลูกจริงๆนะครับเมื่อเป็นลูกจริงๆแล้วเจมินก็ยังไม่รู้ด้วยว่าพี่ยมเนี่ยแอบไปมีลูกปัญหาก็คือถ้าวันหนึ่งรู้เข้าเนี่ยเจมินอาจจะไม่อยู่ทนไม่ได้แล้วก็แยกจากกันได้นะฮะแล้วเรื่องน้องขุนเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเฉลยด้วยฮะแล้วแกก็โตขึ้นเรื่อยๆนะที่สุดแล้วไม่แน่นะครับอาจจะใช้เรื่องน้องขุนมาทำให้ ทุกอย่างจบลง ไม่ happy ending ก็ได้นะครับ ถัดมาปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ส่งผลเลยก็คือเจมินอาจจะได้ของดีนะฮะ นั่นคือพี่ยมเนี่ยเป็นถังขี้ <laughs> คืออยากให้เป็นถังทองไม่ยอมเป็นเนาะสุดท้ายไปเป็นถังขี้เจมินก็เลยไปหาถังทองถังทองก็กลายเป็นน้องโดแล้วน้องโดเนี่ยอายุน้อยกว่าเจมินเยอะมากเรียกว่ากินเด็กเป็นอมตะกรุบกรอบอะไรก็ว่ากันไปแล้วครับแล้วน้องโดเนี่ยแกก็ทั้งน่ารักแล้วแถมแกเนี่ยคือรักเจมินชอบเจมินมากหลงไหลเลยก็ว่าได้ครับเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นนะฮะสุดท้ายเนี่ยเจมินเนี่ยอาจจะเลือกมาทางหนุ่มหล่อดีกว่าไหมอ่ะแล้วก็นิสัยดีไม่เกเรด้วยรักเธอแบบ อย่างจริงจังด้วยนะฮะน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เจมินเนี่ยอาจจะเลิกกับพี่ยมแล้วมาอยู่กับน้องโดก็ได้นะครับผม และที่สุดก็คือความเจ้าชู้ของทั้งคู่อาจจะพาให้ทั้งคู่เนี่ยแยกทางกันเลยก็ได้นะเพราะว่าจริงๆเจมินก็เจ้าชู้นะถึงแม้เจ้าชู้ไม่มากแต่ก็ในระดับผู้หญิงก็ถือว่าเอาเรื่องนะฮะส่วนผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะพี่ยมนี่นัก เที่ยวผู้หญิงไปอาบอบนวดจีบผู้หญิงไปทั่วแถมไปมีเล็กมีน้อยไปเรื่อยนะฮะแล้วความเจ้าชู้ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะมาบรรจบกันจนทำให้ทั้งคู่อยู่กันไม่ได้แล้วก็คิดว่าเอ้ยอย่าอยู่ด้วยกันเลยดีกว่ามันถูกปิดนะฮะปิดประตูของการเจ้าชู้ลงอยากเจ้าชู้ต่อ ไม่ขอแบบมีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งดีกว่าสุดท้ายต่างคนอาจจะต่างไปก็ได้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับว่าทั้งคู่นี้จะอยู่ด้วยกันรอดปลอดภัยไหมหรือสุดท้ายต้องแยกจากกันมีปัจจัยไหนที่ทำให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันหรือแยกจากกันที่ผมยังไม่ได้พูดถึงที่เพื่อนๆคิดออกก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.